สวัสดีครับพบกับ channel ของสุดเดชฮะวันนี้ก็ มาเจอปัญหากันกับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะฮะสำหรับท่านที่เป็นแบตเตอรี่แบบ Deep Cycle นะฮะอย่างผมใช้แบตเตอรี่แบบ Deep Cycle สำหรับโซลาร์เซลล์นะฮะ ตอนนี้ เนื่องจากพอ มันเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วมีฟ้าครึ้มตลอดเวลานะฮะทำให้แบบตัวชาร์จมันแทบจะไม่ได้ทำงาน มันจะมีโวลต์สูงมากกว่ากระแสจะน้อยมาก กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือพอเริ่มมี แสงวันนี้แสงเยอะแต่ว่า2วันนี้มีบ้างไม่มีบ้างสลับกันไป มันทำให้แบบว่า แบตเตอรี่มันไม่ยอมทำงานเนื่องจากกระแสมันหายไปแทบจะหมดเลยจากในตัวแบตเตอรี่นะฮะอันนี้ไม่ต้องงงนะเพราะว่าผมก็งงช่วงแรก พองงเสร็จปั๊บเอ๊ะ มันเป็นที่ MPPT หรือเปล่ามันชาร์จ floating อยู่ตลอดเวลานะฮะก็คือแบบชาร์จลอยนะฮะกลายเป็นว่าไอ สารที่อยู่ในตัว แบตเตอรี่นะฮะที่แบตเตอรี่แบบนี้มันจะมี สารที่เป็นตัวจับประจุอะไรอยู่ข้างในนะฮะมันจะลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดนะมันเลยทำให้แบบมันมีแต่แรงดันกระแสมันจะไปอยู่ข้างบนเยอะประมาณนั้นนะช่วงความห่างของมันอะ แทนที่เราจะมีกระแสเก็บไว้เยอะๆแบบนี้ใช่ไหมฮะเหมือน capacitor ประมาณนั้น แต่ตัวนี้พอมันลอยขึ้นข้างบนเสร็จปั๊บมันก็ทำให้เหลือส่วนที่จะเป็นกระแสน้อยมาก มันก็เหลือพอเปิดเต็มที่ได้ประมาณสัก 9 แอมป์ก็ตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยตัดปุ๊บตัดปุ๊บตลอดเวลา วันนี้ก็เลยต้องมาแก้ด้วยวิธีการ อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือ ก็ลองมาหลายวันแล้วจนมันมีแดดนะผมใช้ตัวนี้มาแก้นะ อันนี้ก็คือ จ่ายพันไปนะฮะก็คือ repair เขา ทำเป็นพันให้มันตัว ไอสารที่ว่าเนี่ยฮะเป็นพวกแผ่นอะไรต่างๆนะมันเป็นอะไรเนี่ยเป็นสาร <laughs> เป็นผงๆก็อยู่ข้างในให้มันดิ่งลงไปข้างล่างแทนนะมันจะได้เกิด cap ขึ้นมานะความกว้างของระหว่างที่การเก็บกระแสเหมือน capacitor นั่นเองนะสำหรับใครที่เจอปัญหานี้สำหรับแบตเตอรี่ Deep Cycle เอ๊ะบอกว่าเอ๊ะชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้ว แต่เวลาใช้งานจริงๆใช้ไม่ได้นะประมาณนั้นนี่ก็คือ เกิดจากนี่เลย <laughs> มันลอยขึ้นนะมันลอยขึ้นแล้วมันก็ชาร์จ floating ตลอดมาทำให้ โวลต์สูงแต่กระแสน้อยนะฮะนั่นเองนะฮะมันก็เลยใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ แล้วพอต่อกับโซลาร์เซลล์พอมีแดดเสร็จปั๊บโซลาร์เซลล์จ่ายมา กระแสก็ไม่มามันดันเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าแบตเตอรี่อ่ะมันแจ้งว่าเต็มแล้วนะฮะเต็มแล้วมันคือมันเหลือช่องของ ที่ใส่กระแสไว้ได้น้อยมากนั่นเองนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องมาแก้นะแก้ด้วยการจ่ายพันให้มัน เพื่อให้มันลงอ่ะให้สารข้างในมันลง ต่ำลงไปข้างล่าง มันจะได้มีช่องว่างให้ ในการเก็บกระแสได้นั่นเองนะฮะถ้าใครเคยเจอปัญหาอย่างนี้ก็ลองแก้ด้วยวิธีนี้ดูแล้วก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงเลยสำหรับตัวแบตเตอรี่ Deep Cycle นะฮะสำหรับคนที่ใช้พวกลิเธียมไอออนนี่ไม่น่าจะเจอปัญหา เพราะว่าข้างในเขาไม่ได้เป็น น้ำกรดเป็นตะกั่วกรดอะไรแบบนี้นะฮะก็อาจจะใช้ได้เลยต่อเนื่องเลย เวลาไม่มีแดดมันก็ มีเสร็จปั๊บเขาก็จะชาร์จเองอันนี้ชาร์จไม่ได้ มันมีช่องว่างอยู่นะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วปิดต้องปิดหมดนะฮะเอามาแก้แบตเตอรี่ก่อนนะฮะมันก็หา หลายจุดเหมือนกันเนื่องจาก พอฝนตกเอ๊ะสระน้ำเข้าสายหรือเปล่านู่นนี่นั่นโอ้หรือไปหรือมา พอมาขึ้นมัน floating ตลอดก็เลยอ๋อน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่แล้วนี่ต้องมาแก้ที่แบตเตอรี่แทนแบตเตอรี่จะมีเสียงขึ้นมาเสียงไอน้ำขึ้นตรงจากรูช่องมันฮะมัน ตลอดเวลาเลยอันนั้นแปลว่าแบตเตอรี่เราแบบมันอยู่ในระดับสูงแล้วไอ้แผ่นมันขึ้นมาอยู่ระดับสูงลอยขึ้นสูงเกินไปนะจะได้แค่แรงดันนะกระแสต้องให้เอาให้มันลงข้างล่างนะฮะถึงจะได้กระแสโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องฮะสำหรับท่านที่ มีโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้แบตเตอรี่แบบ Deep Cycle อยู่นะฮะแบบนี้อันนี้ กว่าจะหาจุดได้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ